สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกแล้วนะกับช่วงเรื่องเล่าผีของเรา วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางด้วยรถไฟเราจะมาเล่าเรื่องผีที่เกี่ยวกับรถไฟให้ฟัง มีหลายเรื่องอยู่เหมือนกัน เรื่องแรกผีหลอกบนรถไฟเรื่องนี้เกี่ยวกับนายเสริมนายเสริมย่างเข้าวัยกลางคนแล้ว วันนั้นนายเสริมใช้ขวานผ่าไม้ อยู่ท้ายสวนดังโพกโพกจู่ๆงูก็ออกมา จากขอนไม้นั้น มันได้งับเข้าที่หน้าแข้งของนายเสริม แกก็ตกใจตาเหลือกขวานหลุดมือ งูกัดแล้วก็เลื้อยหนีไปมันเป็นงูตัวสีแดงๆ ตัวประมาณข้อมือแต่ก็รู้ว่ามันเป็นงูอะไร แกก็เจ็บแผลร้องโอยโอยก็มีชาวบ้านแถวนั้นไปเรียกหมองูแก่ๆมาเสกมนต์คาถาให้ แต่ทำยังไงก็เอาไม่อยู่ พิษร้ายมันกำเริบเห็นท่าไม่ดีญาติๆก็เลยจะพาไปหาหมอ สมัยนั้นมันไม่มีรถยนต์ที่จะใช้กันหรอก ก็เลยจะไปขึ้นรถไฟพากันไป จะพาแกไปหาหมอที่สุราษฎร์ธานี แถวๆในเมืองรถก็มาช้าปกติรถก็มาตามเวลานั่นแหละแต่ว่ารอนานเกินไป แกก็ปวดสาหัสสากรรจ์ร้องครางโอยโอยโอยขาของแกก็เป็นจ้ำจ้ำห่อเลือด แล้วก็รถไฟก็มาถึงก็พากันขึ้นรถไฟ พอขึ้นได้ครู่เดียวแกก็สิ้นลม ญาติพี่น้องก็หมดหวัง นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นคุณลุงของคนที่ทำงานที่รถไฟสายนี้พอดี แกเพิ่งเข้าไปทำงานใหม่ๆ แกก็เลยได้รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แกก็เลยได้เล่าให้หลานชายฟัง พอเขาเอาศพลงไปแล้ว กลัวผีดื้อๆขึ้นมาอย่างนั้นแหละ แกก็เลยไปหาน้ำมาล้างหน้าเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่บอกว่าถ้าไปดูศพมาเนี่ยกลับมาต้องให้ล้างหน้า เขาบอกว่าล้างหน้าจะช่วยให้สิ่งที่น่ากลัวนั้นไม่ติดตาลุงแกก็เป็นคนที่กลัวผีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอเจอเหตุการณ์แบบนี้ลุงก็เลยเริ่มสวดมนต์ไหว้พระ หลังจากนั้นลุงก็รู้สึกว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างผ่านแวบๆผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแหละให้ลุงเห็นอยู่ การเจอแบบนั้นมันก็ทำให้ลุงอ่ะจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถึงแม้ว่าคนที่อยู่บนรถไฟนั้นมีเยอะก็ตามเขาก็ไม่ได้เห็นอย่างที่ลุงเห็น ดูเหมือนว่าผีตนนั้นจะจงใจให้ลุงเห็น แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ลุงคิดตั้งแต่ทีแรก มีผู้โดยสารบอกว่าเห็นคนตายอ่ะมาตบหน้าเขาสากใหญ่เขาบอกว่าทำให้หน้าเขาหันไปเลยแต่คนอื่นกลับไม่เห็นคนนั่งข้างๆกลับไม่เห็น คนข้างๆบอกว่าเห็นแค่เขาหันหน้าไปแล้วก็ร้องเอะอะโวยวายเขาบอกว่าผีคนที่ถูกงูกัดนั่นแหละ เขาบอกว่าเขาจำได้ไม่ผิดแน่ ที่เขาโดนเล่นงานนั้นก็คงเพราะเขาพูดไม่ดีบางอย่างแต่เขาก็ไม่ยอมบอกว่าเขาพูดอะไรคนบนรถไฟพากันรู้เรื่องก็ต่างกันหวาดกลัวส่วนลุงของเขา ก็ถึงกับสวดมนต์ในใจขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ลุงไปเข้าห้องน้ำก็เจอเรื่องแปลก เพราะว่าเขาเปิดห้องน้ำไม่ออก ประตูมันเกิดล็อกอย่างแน่นหนาเลยลุงต้องตะโกนบอกคนข้างนอกช่วยพอมีคนมาก็เปิดประตูออกอย่างง่ายดายลุงก็งงจริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงทั้งที่เคยเข้าห้องน้ำก็ปกติ แล้วจู่ๆก็มีคนถูกผีเข้าเป็นหญิงวัยกลางคนแต่เสียงนั้นช่างเหมือนผู้ชายจริงๆลุงก็กลัวแต่ว่าก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ผู้หญิงคนนั้นจู่ๆก็มาซี้หน้าดุง ไอ้ตาขาวกลัวก็ไม่ต้องดูสิ ไปไปให้พ้นผู้โดยสารก็มองที่ลุงเป็นตาเดียวกัน ลุงแกก็อายแกก็คิดว่าถ้าไม่พูดอะไรก็จะเสียหน้า คนอื่นจะหาว่าลุงเป็นคนขี้ขลาดตาขาวพอผู้หญิงคนนั้นพูดจบลุงก็ทำท่าเหมือนไม่กลัวแกพูดออกไปว่าผีทำอะไรคนไม่ได้อยู่แล้วกลัวทำไมล่ะผู้โดยสารก็มองลุงเป็นตาเดียวกันอีกครั้ง ปรากฏว่าผีในร่างผู้หญิงวัยกลางคนไม่พอใจอย่างมากจู่ๆลุงก็ยกมือขึ้นมาคุมใบหน้ารู้สึกว่าจะโดนตบ แต่ว่าไม่เห็นคนลงมือ ตอนที่ลุงร้องโอยน่ะหน้าหันไปเลยมีคนถามว่าเป็นอะไรหรอร้องทำไม ลุงบอกว่าเหมือนมีใครมาตบหน้าหลายคนที่ได้ยินก็บอกว่าให้ลุงอ่ะขอขมาลาโทษ ผีคนนั้นพูดว่ามันอยากลองดีก็ได้ลองดีแล้วไงสักพักผีก็ออกจากร่างผู้หญิงคนนั้นลุงก็ใจตุ้มๆต่อมๆกลัวผีเล่นงาน ถ้าจะขอขมาก็กลัวเสียเดี่ยม หลังนั้นก็คอยระวังตัวเอาเองแต่ถึงอย่างนั้นลุงก็เหมือนจะแบบจะตกรถไฟ ดีแต่ว่ามือแกไวก็คว้าไว้ไล่ทันลุงแกเข็ดจริงๆเพราะว่า ผีอะไรเพิ่งตายก็เฮี้ยนเลย ดุมากจริงๆลุงแกบอกว่าอย่าลองดีอย่าท้าทายกับผีอย่าไปลบหลู่ดูหมิ่นเป็นอาขาดเลยทีเดียวเหลือจะเจอดีแบบดุง เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยทุกคน เมื่อสิบหกปีก่อน เกิดเหตุสยองขวัญขึ้น น่าเศร้าน่าสลดใจ เกิดขึ้นที่หมู่บ้านท่าอิฐ จังหวัดราชบุรีมันเป็นที่มาของเรื่องผีเรื่องนี้ว่าถึงเรื่องของความรักความใคร่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติของผู้หญิงผู้ชายเมื่อหญิงสาวคู่ไรที่ตกอยู่ในห้วงอารมณ์ของความรัก ความปรารถนาอันสูงสุดด้วยการที่ได้ครองรักเคียงคู่กัน ซิดเนี่ยเขาเป็น ผู้หญิงเชื้อสายมอญอายุ สิบแปด ปี เธอเป็นสาวสะพรั่งที่กำลังมองดูโลก โลกสวยโลกงามไปซะทั้งหมด โดยหารู้ไม่ว่าโลกใบนี้ยังมีความมืด ยังมีมุมมืดอีกหลายอย่าง ซิดเข้าไปทำงานที่กรุงเทพด้วยความรู้แค่ป หก เธอไปทำงานโรงงานแห่งหนึ่งเป็นโรงงานทอผ้า อยู่แถวพระประแดง แล้วที่นี่เองเธอได้พบกับความรัก เป็นครั้งแรกที่เธอมอบกายและใจ นั่นก็คือหนุ่มโรงงานเดียวกัน ครอบครัวของซิดไม่รู้ว่าเธอและไปอยู่ร่วมห้อง ไปอยู่กับชายหนุ่มในฐานะสามีภรรยา ตามพฤตินัยแล้ว และซิดเองก็ปกปิดไม่ให้คนในครอบครัวรู้ เธอวาดฝันไว้ว่าถ้าเธอเก็บเงินได้ แล้วเธอก็จะไปแต่งงานกับชายคนรักอย่างถูกต้อง แต่ช่วงเวลาอันหอมหวานของชิดนั้น มันก็ช่างจะแสนสั้น ความรักความใคร่ซึ่งเป็นไปตามอารมณ์แรงปรารถนา อันบอบบางนั้นก็จืดจางลง แล้วมันก็สิ้นสุดลงแบบง่ายๆ เมื่อฝ่ายชายนั้นทอดทิ้งเธอด้วยความไม่ใยดี เขาเลยย้ายหนีไปทำงานอีกโรงงานหนึ่ง การถูกชายคนรักทิ้งนั้น เป็นความเจ็บปวดขมขื่นของเธอ แต่ทิพย์ก็ได้เจอกับสิ่งที่เลวร้าย เพราะเธอเพิ่งรู้ว่าเธอตั้งท้อง เธอก็เลยตัดสินใจไปบอกเรื่องนี้กับชายคนรักของเธอ แต่คำตอบที่ได้รับก็คือการปฏิเสธทั้งหมด นั่นก็แสดงว่าซิดจะต้องทนอับอายเพียงคนเดียว ประมาณกลางเดือน เธอก็ได้กลับบ้าน ที่บ้านโป่ง หลังจากที่ลงรถโดยสารแล้วก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเข้าไปในบ้านอีกทีหนึ่ง แต่เธอก็ไม่ได้ไปถึงที่บ้าน เธอตัดสินใจกระโดดลงให้รถไฟเหยียบเป็นรถขนสินค้าลงทางใต้ มันเป็นภาพที่สยดสยองที่สุด พอตื่นเช้าขึ้นมาพ่อแม่ถึงรู้เรื่อง เหลือไว้แค่ศพอันแดกเหลวอยู่บนรางรถไฟ คนขับรถไฟเล่าว่าเห็นผู้ตายยืนอยู่ข้างรถไฟ ตอนแรกเขาคิดว่าเธอน่าจะยืนข้ามรถไฟไป เมื่อรถไฟผ่านไปแล้ว แต่ปรากฏว่าเมื่อรถไฟแล่นเข้าไปใกล้แล้ว ผู้ตายกลับกระโดดเข้า ขวางหน้ารถไฟ มันเร็วและเกินกว่าที่จะหยุดรถได้ การชันสูตรศพตอนนั้นก็เลยพบว่าเธอได้ตั้งครรภ์อ่อนๆ ก็ได้นำเรื่องนี้ไปบอกพ่อกับแม่ พ่อแม่ยืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ คาดเดาแค่ว่าทิพย์น่าจะมีปัญหาในเรื่องของชายคนรัก เธอถึงได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายแบบนี้ เรื่องมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ จิตวิญญาณของเธอยังไม่ได้สูญหายไปไหน เป็นวิญญาณที่เครียดแค้น เพราะเธอถูกชายคนรักทอดทิ้ง ผู้ที่ตายที่มีจิตใจมืดมัวแบบนี้ จะมีแต่ความโทสะอย่างแรง แม้ว่าตายจากโลกมนุษย์ไปแล้ว แต่ยังก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย ตายก่อนกำหนด เกิดเป็นวิญญาณเร่ร่อนวนเวียน วนเวียนอยู่ณที่ที่ตัวเองเสียชีวิต ไม่ไปไหน แล้วก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางที่จะไปอีก หลังจากที่เธอตายไปสามเดือนก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดที่รางรถไฟ วันนั้นพนักงานถึงกับตาเหลือก เขาส่องไปเห็นชายสองคน เขาเห็นชายสองคนเอาหัวพาดรางรถไฟ พนักงานเปิดบูดเสียงดังเพื่อไล่ให้เขาได้ยิน แต่เสียงบูดดังมากก็ไม่ทำให้คนทั้งสองนั้นตื่น พนักงานก็ตัดสินใจเบรกเต็มที่ จนเกิดให้มีสะเก็ดไฟ แต่ขบวนรถนั้นก็ไม่สามารถที่จะหยุดไว้ได้ มันหยุดไม่ได้กระทันหัน ล้อเหล็กนั้นบดขยี้ลำคอของชายสองคนนั้น คอของเขาขาดกระเด็นอย่างน่าสยดสยอง อีกสองชีวิตหลับสูญอย่างอเนจอนาถ จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าชายสองคนนั้นเป็นชาวบ้านละแวกนั้น เขาพากันไปทอดแหหาปลาข้างๆชลประทาน มันอยู่ติดกันกับรางรถไฟ สันนิษฐานว่าเขาน่าจะมานอนพักผ่อน แล้วก็เผลอหลับไปจริงๆ แต่ก็น่าแปลก ตอนที่พนักงานเปิดบูธนั้นชายสองคนน่าจะรู้สึกตัว แต่สองคนนั้นก็ยังนอนหลับสนิท เขาเสียชีวิตอย่างเหลือเชื่อ ตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าชายสองคนที่ตายนั้น จะไปเกี่ยวกับเรื่องของสาวซิดที่ตายไป คิดว่าผู้ชายสองคนนี้น่าจะตายเพราะความประมาทเลินเล่อ อีกสี่เดือนต่อมาก็เกิดเหตุการณ์สยองขวัญขึ้นอีก รถปิกอัพคันหนึ่งเกิดเสีย ไปหยุดตรงรางรถไฟพอดี ถนนมันพาดผ่านทางรถไฟ วันเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มกว่า เป็นเวลาที่รถขับสินค้าผ่านตามปกติ คนขับปิกอัพเป็นหลานชายของเจ้าของโรงงานทำวุ้นเส้น ในกระบะข้างหลังมีคนงานชายสองคน ก่อนที่หลานชายคนนั้นจะขับผ่านทางรถไฟ เขาก็จอดดูซ้ายขวา เมื่อเห็นว่าไม่มีเขาก็จึงขับผ่าน ขณะที่รถขึ้นเนินมาช้าๆ พอมาคว่ำตรงรางรถไฟนั้น เขากลับเบรกรถกระทันหัน คนงานอยู่ข้างหลังจนหัวทิ่ม พอตั้งหลักได้ คนงานก็มองไปที่หน้ารถปิกอัพ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้า เห็นยืนหลบอยู่ข้างๆ เห็นผู้หญิงคนนั้นไม่ชัดเท่าไหร่ เธออุ้มลูกผู้ ตัวเล็กๆคนงานเพิ่งเข้าใจว่าที่หลานชายเบรกก็คงเพราะ เห็นผู้หญิงคนนี้ แต่เขาก็แปลกใจว่าทำไม หลานชายเจ้าของ โรงงานวุ้นเส้นถึงไม่ขับผ่านไปเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยืนเยื้องๆในขณะเดียวกันรถไฟขบวนสินค้าก็โผล่มา รถไฟนั้นเคลื่อนใกล้เข้ามาเรื่อยๆแทนที่หลานชายเถ้าแก่จะขับรถเลื่อนไปเร็วๆแต่เขากลับไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้นหลังจากนั้นคนงานก็พากันช่วยกันทุบหลังคารถ รีบตะโกนเรียกให้หลานชายเถ้าแก่นั้นขับรถเคลื่อนไปสักทีแต่เขาก็ยังนั่งเฉยเหมือนไร้ความรู้สึกทั้งที่รถไฟนั้นเลื่อนใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วหลังจากนั้นรถไฟก็เปิดหวูดขึ้นมาพร้อมกับเสียงเบรกมีสะเก็ดไฟกระเด็นกระดอนคนงานทั้งสองคนว่าท่าจะไม่ดีก็รีบตัดสินใจกระโดดลงจากรถคนงานสองคนเผ่นหัวซุกหัวซุนลงข้างทางในพริบตาเดียว หัวรถไฟก็พุ่งเข้าชนรถปิกอัพ แล้วลาก รถปิกอัพนั้นไปด้วยกว่าที่รถไฟจะจอดสนิทรถปิกอัพนั้นก็กลายเป็นเศษเหล็กความตายอันสยดสยองของหลานชายเถ้าแก่ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวโยงไปถึงวิญญาณของสาวซิดที่ตายไปทุกคนสงสัยว่าการตายของหลานชายเถ้าแก่คนนี้ กับผู้ชายหาปลาสองคนนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณ เป็นไปได้หรือไม่ว่าวิญญาณ วิญญาณของหญิงสาวจะดลบันดาลให้ตายอย่างต่อเนื่องเป็นวิญญาณที่อาฆาตพยาบาทผู้ชาย ผู้ชายที่ผ่านเข้ามาในวิถีความแค้นของเธอต้องพบกับ วาระสุดท้ายอันน่าอนาถ มันแน่อยู่แล้วว่าชายสามคนนั้นก็น่าจะมีกรรมมีเคราะห์หนักประกอบกับการที่วิญญาณนั้นอาฆาตแค้นพอดีอำนาจของอสุรกายจึงสามารถครอบงำได้หลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยจัดพิธีทำบุญใหญ่ตรงที่สาวซิดนั้นตายมีการทำพิธี จัดพระมาทำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่จากไปทุกรูปทุกนามในสถานที่แห่งนั้นหลังจากที่ทำบุญแล้วความเป็นปกติก็เหมือนจะกลับคืนมาเพราะว่าตั้งแต่บัดนั้นก็ยังไม่มีเหตุการณ์ที่สยดสยองเกิดขึ้น